นี่ครับวันนี้เราจะพาน้องไปกินเราไปส่งกับย่าสวยครับ อยู่กับย่าไหม อย่า อ่าตอนนี้ของเต็มรถเลยครับทุกคนไปเลยจับหมูเด้งจับหมู จับหมูเด้งจับหมูธรรมดาไม่อย่าง ตอนนี้น้องมีกำลังกินชีสครับทุกคน กำลังกาสิไปงาน อ่าต่างจังหวัดห้าวัน ครับทุกคน แล้วเราจะเอาน้องพินเราไปส่งกับย่าย่าอยู่กับย่าไหม อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ โอเค ถึงบ้านย่าย่าแล้วพี่พี่เอ้ยดูย่าย่าทำอะไรเนาะ ย่าย่าทำอะไรเนาะปลาของลงดีกว่า ของลงดีกว่า
แต่ยาย่านะคะโอ้ระบายสีไหนสีอยู่ไหนมาระบายสีอยู่ไหนคะ
ว้า วลงมาแล้ ว มักจะได้ เอ บี ซี นั่น
ฮะไหนไหนร้องร้องเพลง เอ บี ซี หน่อย
เอ
เหมือนเราเพลงโยกไปหมด
บ่ทันได้ของอยู่ตัวอยู่
ลองก็ลองได้ใจได้เยอะนี่
ลองในใจว่าไผสิอ่านไผสิ
A
อ่านออก
B C D E F G อ่ะร้องร้อง
โอ้ยเดาเอาแล้ว โอ้ย
โอ้นะโอ้นะ
โอ
โอ้น้ะ
ย ที่ร้านเพลงพินครับพี่น้อง
ไหนก็เออก็ไก่หนูอยู่ไหนเนี่ย
มีหมูเด้งอันนี้หมูเพิ่นหมูเล็กก็มีนะอืม อันนี้เสือหน่อยก็มี โอ้ยครับอืม บัวเพิ่นว่า ว่าบัวจังซั่น
ก็ไก่หนูอยู่ไหนหรอ ไหน
เพลงเพียนพ่อกับแม่ไปงานก่อนนะครับเป็นยังไงลูก ฮะ อย่าอย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มัน เออไม่เพียนพ่อกับแม่ไปงานก่อนนะครับบ๊ายบายค่ะ
เองงานกันเด้อ
โอเคปะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
มันต้องเป็นเหียนเด้นี่
โมเป็นเหนียวเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
จุ๊บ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 ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไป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 
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ไปทำงานแล้วครับทุกคนไว้เจอกันครับคืนนี้อ่าศาลเจ้าพ่อ อะไรนะ ศาลเจ้าพ่อยุทธยุทธสมเด็จครับพี่น้อง
หยุดสมเด็จ
เดี๋ยวพี่น้องลองถ่ายติดตามในเฟซบุ๊กเบิ่งเด้อครับไว้เจอกันโอกาสหน้าไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมทุกคน บายบายครับ